การสวัสดีคนดูทุกคนนะผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้บ่าวล้อลอยนะผมคลิปนี้ผมก็จะเอามีโอนะครับผมบักอะไรนะ บักข้าวคั่วนะครับผม
แบบข้าวคั่วข้าวคั่ว
<laughs> คือลองเอาไปยกล้อดูว่าเม็ดเบอร์สิบสองที่เราไล่เนี่ยคือมันยกล้อโอเคหรือเปล่าเพราะว่าที่เกียจรื้อเข้ารื้อออกทุกคนเพราะว่าสนามแรกเนี่ยวันที่เก้านะครับผมก็คือเก้าที่จะถึงนี้สนามนครสวรรค์นะครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะได้ไปนะทุกคนก็จะลองเอาเม็ดเบอร์นี้ลองซ้อมยกดูนะทุกคนว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับผมกับบักข้าวคั่วนะทุกคน ก็โอเค ไอเม็ดเบอร์นี้ผมยังไม่เคยยกเลยแต่จริงๆมันยกได้แหละทุกคนเพราะว่า คือรถ standard เนี่ยผมยังเออยังยกได้แล้วกำลังอย่างนี้แม่งยกได้ชัวร์แน่นอน แต่เมื่อกี้น้องบอกว่ารถควันออกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าผมลืมถ่ายน้ำมันเครื่องไหมหรืออะไรนะทุกคนก็ ไม่รู้อ่ะแต่ช่างบอกว่าเดี๋ยวแก้ให้ฟรีซ่อมให้ฟรีก็อยากอยากขับขับเลยเออโอเคอย่างนี้คือผมชอบ <laughs> ผมก็ชอบเลยครับ ไปทุกคน เดี๋ยวไปหาที่ยกล้อกัน ก็ที่ที่ผมจะยกเนี่ยมันจะเป็นทางแบบว่า ข้ามระหว่างหมู่บ้านอ่ะแบบบ้านนอกอ่ะเข้าใจไหมเออ มันจะแบบว่าไม่ใช่แบบถนนแบบถนนหลักใหญ่ๆนะทุกคน จะได้แบบว่าเออโอเคโอเคหน่อยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยโล่งๆครับผมบ้านนอกนะ ถ้าอยู่กรุงเทพนี่โออดเลยครับผมต้องรอแบบ ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะถึงจะได้ออกอะไรอย่างงี้ ไม่แนะนำนะ <laughs> ไม่แนะนำให้ให้แบบว่าเออมายกอะไรอย่างงี้นะ อันนี้คือผมหาพื้นที่เล่นที่แบบว่า คือรถน้อยที่สุดอะทุกคนเออ ถ้ารถมาก็ ไม่ขับแค่นั้นเอง ไม่ได้แบบว่า ไปสร้างความเดือดร้อนนะครับผมก็เสียงท่อก็ไม่ได้ดัง เห็นนะก็ไม่ได้ดังอะไรเลย อยากขับเวฟแล้วป่ะทุกคนไม่รู้ตอนไหนจะเสร็จเนี่ย โอ้ร้อยสิบก็อยากได้แดดก็อยากขับ ถ้าผมได้ร้อยสิบอีกสักคันเนี่ยผมว่าคิดว่าจะน่าจะพอแล้วทุกคน ได้ร้อยสิบอีกคันหนึ่งเนี่ยเพราะผมอยากขี่มาก ร้อยสิบเป็นรถที่ยกล้อมันมากทุกคนผมบอกเลยแบบช่วงล่างเดิมๆ standard แล้วก็ไอดีมดีม Super Cub นะครับผม ผมไม่เคยยกตัวใหม่หรอกผมเคยยกตัวแรกอ่ะคือเกียร์สี่อ่ะแม่งยืนเบาะแล้วแม่งขึ้นได้อยากได้มากทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมว่าเออมันมันพอจะมีงบหรือเปล่าถ้าพอมีงบเนี่ยผมก็จะเอาร้อยสิบนะครับผมร้อยสิบตัวใหม่เลยไม่งั้นก็หาซื้อมือสองว่ะมือสองสภาพดีๆไม่ไม่น่าจะมีแล้วทุกคน สู้เอาแบบว่าเออเอา ตัวใหม่ไปเลยเพราะว่าซูเปอร์ซิ่งเราก็เพิ่งออกร้อยยี่สิบห้าแล้วทุกคน <laughs> รายนั้นก็มีร้อยสิบแล้วขอร้อยยี่สิบห้าของผมเนี่ยมีร้อยยี่สิบห้ายังไม่เสร็จแต่ว่าอยากขี่ร้อยสิบ ร้อยสิบเนี่ยมันจะโดดกว่าร้อยยี่สิบห้านะทุกคนพูดถึงแบบเดิมๆนะเดิม standard ของมันเลยอะ ลากแล้วสับได้เลยแม่งโคตรมันอันนี้อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะใครที่มีร้อยสิบเนี่ย คือ ไม่ต้องไปทำลูกเลยเอาจริงนะถ้าแบบว่าไม่อยากแรงแบบเอายกล้อเนี่ย ลงสเตอร์หน้าสัก รถรถสเตอร์หน้าลงฟันหนึ่งแค่นี้จี๊ดเลย โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไป ที่ที่เรายกล้อเลยดีกว่าป่ะเดี๋ยวมันจะกินเวลา โอเคทุกคนก็นี่นะครับผมคือมันเป็นมันเป็นทางเชื่อมหมู่บ้านสองหมู่หมู่บ้านอ่ะมันเป็นทางเชื่อมแบบ ระหว่างสองหมู่บ้านเห็นป่ะก็จะเป็นแบบเนี่ยทุกคนข้างๆมันก็จะเป็นแบบ เป็นนาเป็นอะไรนะนะ ยกล้อชิวๆทุกคนไป <laughs> บ่อแม่งลื่นว่ะ เห็นไหมยาวๆเลย คือมันแทบจะไม่มีรถผ่านเลยเห็นปะ <laughs> เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปลงเฟซด้วยดีกว่าวะพอดีเอากล้องมาด้วยไง จัดให้สักหนึ่ง step เฮ้ยเม็ดหนักนี่มันยกมือเดียวได้หรอวะยังไม่ได้ test เลยว่ะต้อง test ว่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ยืนบอกให้ดูเลยด้วยว่ะเออ อ่าจัดจัดจัดนั่นหนึ่ง step แล้วนะ ดูรถหลังด้วย <laughs> บอกมันลื่นว่ะ แต่จริงๆมันได้นะทุกคน <laughs> ผมบอกโคตรลื่น เห็นไหมโคตรโล่งจะที่ มันเป็นทางแบบโล่งๆอะนะถ้ารถมาก็ไม่ขี่แค่นั้นเอง เราไม่ได้แบบว่าเออห้าวแบบรถเยอะๆแล้วก็เราไปยกกันนะ เนี่ยเป็นไง <laughs> เดี๋ยวลองยืนยกดูดีกว่าว่ะ สักหนึ่ง step นะ <laughs> แม่งหลุม มีคนบอกอยากเห็นยกยาวๆนะครับผมคือตอนนี้รถผมเนี่ย ผมไม่อยากไปเค้นมันมากนะเว้ยเพราะว่า ควันมันเริ่มออกแล้วทุกคนคือคันนี้ผมขับบ่อยมากบอกเลยว่าผมขับบ่อยมากเป็นรถใช้งานเลยทุกคน และอีกอย่างหนึ่งผมมีสกูปปี้อีกหนึ่งคัน คือผมไม่ค่อยขี่หรอกคันนั้นอ่ะคือผมชอบขี่คันนี้ไง เดี๋ยวสกูปปี้มาโชว์ให้ดูแล้วกัน เปิดมือเดียวไป <laughs> พักกันพักกันเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเชิญ มา standard กันบ้างดีกว่า เมื่อกี้ก็จัดไปแล้วลูก ซี บี นะ รถ standard ไง <laughs> ไม่คนละเรื่องเลยไม่คนละเรื่องกันเลยว่ะ เออเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว โล่งๆนะ สกิดบังโคลนหน่อยละกัน <laughs> สูงเกิน ได้ปะ ไหนดูดิ โอ้โหเย็ดเค โคตรสูงกันดูดิ
ตั้งฉาก
ตั้งฉากเลยอะเดี๋ยวผมลงรูปไปดูแล้วกันทุกคนก็ Facebook นะครับผมป๊อกกี้โคโนฮะก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่แล้วไม่รู้นะ ก็ Facebook ป๊อกกี้โคโนฮะก็ฝากติดตามด้วยทุกคนชอบลงรูปแบบยกล้อเสียวๆนะครับน้องๆ อะไรยัง อะไรทิ้งมาคุยอีกรอบ <laughs> กำลังเครื่องมันไม่พอว่ะ <laughs> แม่งเลขไม่ขึ้นเลยทุกคน มันยืนได้เลยคันนี้ผมบอกแล้วว่ามันผมยืนแบบยาวเป็นกิโลเลยอะ นั่งก็ได้ ครับ <laughs> นิ่ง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  พอก่อน โอเคทุกคน เหนื่อยว่ะ ก็คลิปนี้ก็มายกล้อให้ดูประมาณนี้เลยทุกคนนะ standard สกูบี้ก็ผมไม่เคยได้ยกให้ดูเลยแล้วก็นี่แหละมาสกิดบังโคลนเล่นให้ดูแล้วก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยทุกคน